สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับบอยบ้านๆเช่นเคยนะครับ กับปืน G N G C M สิบหก Raider L สองจุดศูนย์ E นะครับเป็นปืน G N G ที่ค่อนข้างนิยม ในบ้านเราตอนนี้เลยนะครับ แต่ว่าจะนิยมที่สุดก็จะเป็นตัวหน้าสั้น ก็ G N G ห้าห้าหก นะครับที่ทุกคนคุ้นเคยดีและนำไปแต่ง ตัวนี้ก็แต่งได้เหมือนกันครับ แต่งได้ทุกแนวเลย ก็แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นหน้ายาว แกะกล่องมานะครับ เราจะได้เจ้าตัวปืนนะครับ นี่เลย แล้วก็ magazine หนึ่งอันเป็นของ G N G แม็กปั่นนะครับ ก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ G N G เนาะเป็นแบบปั่นนะครับ ก็จะได้มาหนึ่งอัน กับ หนึ่งกระบอก ของ G N G นะครับ แล้วจะมีแส้ให้หนึ่งอันครับ แส้ดันกระสุน นะครับสำหรับใครที่แกะกล่องใหม่เนาะก็จะได้ประมาณนี้ครับ เจ้าตัวปืนเนี่ยผมได้ทำการแต่งไว้ ก็จะมีไฟฉายนะครับ แล้วก็ dot ไอ เอ็ม อาร์ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ไฟฉายนะครับ เอ็ม หกร้อย ครับ แล้วก็ dot ไอ เอ็ม อาร์ ครับ นี่แหละ dot ไอ เอ็ม อาร์ สวยงามนะครับ เดี๋ยวผมขอปิดไว้ก่อน เพราะว่าแสงเขาจะเป็นระบบอัตโนมัติ ก็คือจะเปิดต่อเมื่อเจอแสงนั่นเองนะครับ ศูนย์หน้าศูนย์หลังก็พับได้ปกตินะครับ นี่ครับ นี่ครับผม ศูนย์หน้าศูนย์หลังพับได้ปกติครับ อ่าส่วนเจ้าตัวกิ๊บมือก็เป็นกิ๊บมือแต่งนะครับ ผมได้ทำการแต่งไว้เรียบร้อยนะครับ เป็น M-Lock นะครับ ส่วนขานี่ก็ต้องซื้อเสริมนะครับ ที่ติดไฟฉายตัวนี้นะครับ ต้องซื้อเสริม ส่วนปลอกแสงก็เป็นของปลอกแสงเดิมนะครับ พานท้ายก็เป็นพานท้าย G N G นะครับ ที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยคุ้นตากันดีนะครับ body ก็เป็นโพลิเมอร์นะครับรางหน้าก็ยังเป็นโพลิเมอร์เลยครับ เบามาก แต่เนื้องานนี่คือดีมากนะครับ ปืนจริงเดี๋ยวนี้เขาหันมาใช้เป็นพวกโพลิเมอร์พลาสติกอย่างนี้หมดแล้วนะครับ ก็โอ้ยขออภัยครับ มันมันทนทานแล้วก็เหนียวนะครับ ระบบไฟข้างในก็เป็นระบบไฟแบบ micro switch นะครับ ตัวนี้จะมีทั้งหมด สาม ระบบ ก็หนึ่งนะครับ ก็เป็นระบบ semi ก็คือทีละนัด สอง ก็เป็นระบบ auto นะครับ ก็คือกดค้างแล้วรัวเป็นจังหวะจังหวะนะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็น burst mode ก็เป็นอะไรที่พิเศษนะครับ ก็คือยิงทีละสามนัด เดี๋ยวผมจะมาทำการรีวิวให้รับชมทั้งสามโหมดนะครับ โอเค ก่อนจะไปนะครับ เดี๋ยวผมขอพูดนิดหนึ่งครับว่าผมเอาไอ้พวกเจ้าตัวเก็บแสง เอ๊ะปลอกแสงนะครับ เก็บเสียงทั้งหลายเนี่ยเอามาวางไว้ทำไมนะ เดี๋ยวผมจะมา test ยิงให้ชมว่าเสียงแต่ละเสียงเนี่ยมันดังเท่ากันไหมนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมพร้อมกันครับ คลิปนี้ผมจะไม่ได้ตัดต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะทำไปสดๆเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่แบตที่แกนท้ายนะครับ ก็วิธีการใส่แบตเขาก็จะมีพวกนะครับ เป็นระบบไฟ และเฟสให้เรานะครับ ที่เป็นเฟสอันเล็กนะครับ ก็ฟิลฟิลเตอร์นั่นเองนะครับ ก็เหมือนอารมณ์คล้ายๆเฟสนะครับ อันนี้ก็เป็นบอร์ดเขานะครับ G N G โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ เจ้าตัว แบตลงใส่ท้ายก่อนนะครับ <laughs> ใส่แกนท้ายก่อนนะครับ จริงๆเขามีฝาครอบเนาะแต่ผม พอดีเอาออกไปซะก่อน เพราะว่าจะมาทำรีวิวให้รับชมง่ายๆนะครับ ใส่แบตก็หน้าตาเป็นนี้ครับ ใส่เรียบร้อยแล้วก็เก็บ เก็บแบตให้เรียบร้อยนะครับ แต่สายเดี๋ยวผมขอไม่เก็บเพราะว่าเดี๋ยวผมจะมาทำการยิงแล้วให้รับชมว่า เราจะปรับยังไงกับพวก burst mode นะครับ บางคนมือใหม่ยังไม่รู้นะครับ แต่อยากเล่นระบบไฟ จี จี นั่นเองนะครับ โอเค ใส่มาแล้วนะครับ ไม่มีกระสุนนะครับในรังเพลิง นี่ครับวิธีการปรับ hop แหมเดี๋ยวผมลืมพูดถึงพูดถึงนะฮะปรับ hop ปรับ hop ก็นี่ครับขึ้นลงเหมือนเดิมครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ โอเคใครชอบแบบไหนก็ปรับได้ครับ แต่ไม่สามารถค้างสไลด์ได้นะครับ เราต้องดึงแล้วก็ปรับเอานะครับ โอเคต่อมา เดี๋ยวผมขออนุญาตยิงเป็นระบบ semi ครับ แบบปลอกแสงเดิมเขานะครับจากโรงงาน นี่ครับ นี่คือระบบ semi ไกเขาจะเป็นระบบที่ค่อนข้าง แจ๋วเลยนะครับ ไกตื้นนะครับ ดูนะครับ แค่แตะไปนิดเดียวนะครับ นี่ครับผม ตื้นไหมครับ โอเค หลังหน้าก็เป็น skin จาก G N G นะครับเนี่ย สวยงามนะครับ ใต้กรงไก นี่ครับ สวยงามทั้งหมดนะครับ งานค่อนข้างเนียน เพราะว่าเป็นโพลิเมอร์นะครับ แต่ถ้าเทียบกับเจ้าตัว อี เอ็ม จี ที่ผมรีวิวไปคลิปก่อนหน้านี้ ก็ต่างกันเยอะครับ <laughs> อี เอ็ม จี ผมว่าโดดเด่นที่สุดนะครับ ตอนนี้เลย แต่ด้วยราคาด้วยแล้วก็กระโดดไปสูงเหมือนกันครับ แต่ตอนนี้ก็ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ตามท้องตลาดทั่วไป ตามเว็บไซต์หรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค โอเค ต่อไปนะครับ ขอเป็น auto ครับ auto ก็กดได้นะครับ เดี๋ยวผมขอให้ชมใกล้ๆนะครับ นี่คือปลอกแสงเดิมนะครับ ที่จะมีเสียงประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปเราไป อ่าเป็นระบบ อันนี้ดีกว่าครับ เราต้องปรับไปที่ เจ้าตัว semi ก่อนนะครับ แล้วก็กดกดไกเพื่อที่จะให้บอทเนี่ยขึ้นสีแดงๆนะครับสิบวิอ่าผมยิงนะครับหนึ่งครับ กดรอเลยครับ เดี๋ยวเราดูไฟขึ้นที่บอร์ดนะครับ อ่าขึ้นแล้วนะครับ ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ นี่ครับนี่ครับ โอเคอันนี้คือ burst mode เรียบร้อยนะครับ ก็มาที่ auto ปรับมาที่ auto แล้วยิงนะครับ เป็นไงครับ เจ๋งไหมครับ ยิงออกทีละสามนัดนะครับ นี่ครับผม เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมจะใช้ระบบนี้แหละ ในการยิงแล้วเปลี่ยนปลอกแสงอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังปลอกแสงเดิมกันครับว่าจะดังไหมนะครับ โอเค ปลอกแสงอันเดิมนะครับ ผมว่าก็ดังอยู่นะครับ อืม ใช้ได้ใช้ได้ โอเค ปลอกแสงเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดถึงนะครับ เจ้าสองตัวนี้เหมือนกันนะครับ เสียงความดังจะเหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลย เจ้าสองตัวนี้นะครับ ใส่กับเจ้าตัวเนี้ย เสียงจะเหมือนกันเลย เหมือนกันเลยนะครับ สำสำเนียงเหนือก็มานะครับผม <laughs> นี่ครับ เหมือนกัน ผมลองเทสแล้ว เสียงเหมือนกัน แต่ที่มันจะดังและก็เงียบ นี่ครับ เจ้าตัวสองตัวนี้ ตัวซ้ายก็นะครับ เขาจะเรียกว่าหมูพ่นไฟนั่นเอง ตามภาษาบีบีกันนะครับ ก็จะอารมณ์ว่าเสียงมันดัง มันดังแบบป้อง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 เลย ดังมากครับ เดี๋ยวลองฟังรับชมไปพร้อมๆกันนะครับ โอเค เกลียวซ้ายนะครับ วิธีการหมุนก็อย่างนี้นะครับ เกลียวซ้าย หมุนเข้าทางซ้ายนะครับ นี่โอเค ให้ให้พอปลดตึงมือก็ได้เดี๋ยวผมจะให้รับชม เดี๋ยวผมฟังเสียงนะครับ อันนี้ผมเปิดระบบไปแล้วนะครับ ขอเป็น burst mode ทีละสามนัดของ G N G พร้อมไปเลยครับ โอ้โห ดูเนี่ยได้ยินเสียงไหมครับ ขออนุญาตยิงใกล้ๆนิดนึงครับโอ้โหดังนะครับ บอกเลย ถ้าตัว G N G ตัวนี้ดังหางหมู หมูพ่นไฟ โอ้หางหมูแล้ว หมูพ่นไฟครับ โอ้โห ดังจริงนะ วันนี้ผมขออนุญาตรีวิวข้างล่างนะครับ เพราะว่าเสียงอาจจะดังนิดหนึ่ง เพราะว่าเราใช้เสียงจากหมูพ่นไฟเนี่ยครับ ตัวดีเลยดังนะครับ โอเค ต่อมาเดี๋ยวผมขอปรับเป็นเจ้าตัวเก็บเสียง ที่เป็นเก็บเสียงใช้แผ่นโฟมอยู่ข้างในนะครับ ถามว่ามันใช้งานได้จริงไหมผมว่าใช้ได้นะครับ มันทำให้เสียงนุ่มลง เวลาเราใส่พวกกระสุนเข้าไปอย่างเงี้ย เสียงมันจะนุ่มเลยนะครับ มันจะทำให้เราแบบเออรู้สึกได้เลยว่าเออใช่ว่ะ เสียงมันต้องต้องยิงอะครับ ถึงจะรู้เนาะ นี่ก็เกลียวซ้ายเหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่แป๊บนึงครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเคใส่ผิดฝั่งแน่เลย ถ้าถ้าเกลียวซ้ายเขาเลยครับ เขาจะมีเกลียวซ้ายเกลียวขวานะครับ สองฝั่งเลยเจ้าตัวนี้ แต่ถ้าลงล็อกปุ๊บแหมแสดงว่าไม่ใช่ ฝั่งนี้ถูกแล้วนะครับ อ๋อ ผมหมุนหมุนผิดครับ หมุนหมุนต้องหมุนทวนเข็มนาฬิกาเนาะ โอเค ขออภัยขออภัย นี่ครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ <laughs> ก็จะงงๆนิดหนึ่งครับผม นี่ไปแบบสดๆ นี่ครับได้แล้ว โอเค นี่เป็นปลอกแสงมือสองนะครับ <laughs> อาจจะมีรอยเล็กน้อยนะอ่ะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาเทสเก็บเสียงครับ เนี่ยเสียงมันทุ้มลงนะครับ เสียงทุ้มลงจริงครับ อ่าโอเค โอเคนะครับ ค่อนข้างสวยงามกันเลยทีเดียวกับเจ้าตัว G&G แล้วใส่ของแต่งเล็กน้อยนะครับ ผมก็ทำการรีวิวให้รับชม แบบบอยบ้านๆแล้วกันนะครับ ผิดพลาดประการใดผมขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ เพราะว่าผมก็ทำรีวิวสดๆ ก็ไม่ได้ตัดต่ออะไรนะครับ ช่วงนี้น้องชายไม่ค่อยว่างครับ ก็เลย ทำการรีวิวให้แบบง่ายๆสั้นๆนะครับ แล้วก็จบแบบหล่อๆ นี่ เป็นไงครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆ ผมจะมาอัปเดตให้รับชม กันต่อนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับ และผู้ติดตามที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับบอยบ้านๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ